ทั้งชีวิตผมทำงานหนักเพื่อครอบครัว เพื่อความมั่นคง เพื่อคนอื่น แต่วันนี้ถึงเวลาแล้วที่จะเลือกอะไรเพื่อตัวเองบ้าง ผมไม่ต้องการบ้านหลังใหญ่ในเมือง ผมต้องการบ้านที่ไปได้ทุกที่ พร้อมกับผมเสมอ รถคันนี้ไม่ได้ซื้อจากโชว์รูม แต่มันสร้างขึ้นเพื่อผมโดยเฉพาะ ไม่ต่างจากซูเปอร์คาร์ที่เจ้าของเลือกทุกอย่างด้วยตัวเอง ไม่ว่าภูเขา ทะเล หรือเส้นทางที่ไม่มีในแผนที่ มันคืออิสรภาพที่เงินซื้อไม่ได้ แต่คุณสร้างมันได้ ชีวิตมันเริ่มใหม่ได้เสมอ ตราบใดที่คุณยังเชื่อในฝัน